ดีค่ะ นี่มาพบกับน้ำผักหวานอีกแล้วนะคะ
หยุด ชื่ออะไรเนี่ย
วันนี้หนูจะมา
ไปไป
อันนี้ชื่อน้องโพนะคะพูดยังไม่ได้ก็เลยพูดแทน
โอเคพาน้องไปชมผักหน่อยเลย
ไปเข้าทางไหนดีทางนี้แหละ
อ่าไปไปไป นะครับกะหล่ำนะครับ
เราเดินมาแรกๆก็จะเจอ
เอ้า
หอมหอมค่ะ
ข้างหน้าวะนะ
ผักกะหน้าใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้กะหล่ำมันดอก อ๋อ
นี่นะจ๊ะ
วานข้างหน้ามีกะหล่ำนะครับกะหล่ำกับ
พ่อขอลงไปแนะนำเลยได้ไหม
ได้
ขอลงไปแนะนำ
โอ้ยป้าผักก็เจ้ามุน แย่น้องจับเด้อ
จ้าเดี๋ยวไปทางนี้
มีกะหล่ำดอกกับ กะหล่ำกะหล่ำไม่ดอกกะหล่ำเป็นหัวนะครับประมาณหนึ่งพันหัว นะครับผม
โคตรคัน
พี่น้อง ต้นปาล์ม
พี่น้องสวนบ้านเฮานี่เอง
ครับ มีสลัด เอาไปขายไว้หรือว่าส่วนแปรมัน คะน้าครับโอ้ ไม่ได้มานานครับผม สวยงามมากครับผม
ไปไปจับกบปะไปจับกบกับตาแหลมปะ หน้าตาแหลมพาไปจับกบ
ต่อไปก็จะไปจับกบนะครับทีนี้ นะครับ สามพี่น้องหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะครับผม ปล่อยปล่อยน้องเลยลูกน้องเดินได้อยู่น้องจะล้ม โอ้ครับ กบกบ กบนะครับ กบเอฟเอฟนะครับว้ายผมยิบปินเข้าไปยังว่าโอ้หน่อยนี่สุดยอดเลยว่าขาเหียนนึง
อุ้ยอยากเอาไปเล่นจังอบอบอะ เพราะมีบ้าน กูหน้าบ้าน
ผักหวานตอนนี้มาทำอะไรลูกนี่
มาจับมาจับมาจับ
มาจับกบนะครับ
แอบมากินกันเลยนะจ๊ะทุกคนต่อไป
เคโลเคโลเขาเรียก
เคโล ค่ะแป๊บนึงหนูจะฟักฟักหมา พ่อนี้คุณคุณผู้ชมจะเห็นไหมล่ะหนูไปดูคุณผู้ชมเห็นไหม ว่าจะกินน้ำลายไหลแต่ก็มี นี่ค่ะถ้าไปไปถ้าไปถ้าไปเป็นพ่อนี่ค่ะเป็นจะพ่อเลยค่ะ
เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
เอาไปโชว์หน่อยเอาไปโชว์ต้องไป
เอามาโชว์
โอ้ยแม่ดี
จับจับออกก่อน
เนี่ยหนูตับเอง
จับแบบนี้ไหม
จับออกจับเอาถุงข้างในออก
เออ
มันจะแบบลูก
ไหน <laughs>
เราบุกล้าจับละเหม็น
เอาไว้
มึงดูเอ๊ะ
โอ้โหครับ
อ้าว
กบกบ
ชกกันแล้วนะคะ
เอา
โตบักใหญ่เลยค่ะ
ให้น้องพอดูหน่อยให้น้องพอดูหน่อยเอาว่าจับว่า เออให้เอาน้องถือ
ป้าต้นไป ปะกลับบ้าน ไป
เอาได้ได้กลับเลยบ่ โอ้มาชมสวนนะครับเอาเหยียบเอาถือว่าแม่อย่าหัว ไปไปครับไป เศรษฐกิจพอเพียงและเพียงพอนะครับผม
พอนี้เก่ง พวกมึงอยากปลุก คนนี้ชื่อพอเพียงแล้ว บ้านนี้ชื่อเพียงพอ
มะม่วงก็เป็นลูกแล้วนะครับเนี่ย
กูนักกัน
มะม่วง เป็น
พวกมึง พักไลฟ์เพื่อเอาไปสู่อาโตะก่อนพ่อมันเอาไปสู่อาโตอาตอน
เอาเอาเอา เอา บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายนะครับบาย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 ก่อนครับคนนี้ครับบายบายก่อนบายบาย
อยากไปค่าย ไปค่ายอุดรอยากไปค่ายอุดร